มึงให้คำตอบกูให้ได้
อย่าไปเล่าเชียวนา
พี่คาม ค้างตอนนี้มันได้ดิบได้ดีมันอยู่กรุงเทพไปแล้วจ้ะพี่
ใคร
มันหนีไปกับเสียที่กรุงเทพ ฉันไปตาม มันบอกว่ามันไม่มีพ่อไม่มีแม่ จนในขอดมาบอกกับแม่คอย แม่คอยเลยตอมใจตายจ้ะพี่คาม
มึง บอกว่ามันบอกว่ามันมีพ่อไม่มีแม่
จ้ะพี่
อีกครั้ง ไม่เป็นไรไอ้คุณ ไอ้ขวยสมควร มึงจัดงานแม่กู สามวันเลย สวดทุกวัน แล้วมึงมีเงินไหม
ไม่มีเลยจ้ะพี่
กูก็พอมีมานิดๆหน่อยๆก็คงจะไม่พอคุณเอ้ย
ครับพี่
เอาอย่างนี้ ทางนี้เดี๋ยวกูฝากมึงไว้ก่อน เดี๋ยวกูจะไปนิมนต์พระ แล้วกูก็จะไปหาเงินมาอีกนิดนึงเพื่อมาทำศพแม่กู
จ้ะพี่
กูขอฝากมึงไว้ แล้วกูขอประกาศตรงนี้ ไอ้คุณเอ้ย
จ้ะพี่
งานศพทุกคู่ แม่กู มึงบอกแขกเรือทุกคนเลยให้มางานศพแม่กู ทุกคนมางานกูได้ เดียว ที่มาเข้ามางานศพแม่กูไม่ได้ นั่นคืออีกครั้งมึงจำคำกูไว้ไอ้คุณ
พี่ครับ
เดี๋ยวแต่งหน้าให้สวยเลย
โถ
เอาละทีเนี้ยละเป็นเรื่องเป็นราวละ
มึงเห็นไหมเนี่ย มึงก็ไปพูดจนแม่แกตอมใจตาย
มึงก็โทษกูมึงก็ไปกับกูนะกูก็พูดสาพูดอ้อมๆแล้ว
มึงเห็นไหม จนพี่ค้ามโมโหเนี่ยประกาศเนี่ยแขกมาเต็มบ้านไปหมดเนี่ย
อีกครั้งมันไม่มาเรามันได้ดีได้ดีแล้ว
ห้อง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 
เอ้าหมา หมาไหนวะน่ะ
หมาที่ไหนเห่าวะนะ
อีกครั้งกลับมาจากกรุงเทพ เพื่อกลับมาไหว้แม่ แต่น้ำค้างยังไม่รู้ ว่าแม่คอยนั้นได้สิ้นใจเสียแล้ว
เอ๊ะพี่ หมาเห่าอะไรจังเลยนะ
มันเห็นคนหรือเห็นเหี้ยอะไรวะน่ะ ทำไมมันหอนมันเห่าเยี่ยงนั้นวะ
พี่
แล้วก็อยู่กูอยู่กับผีกูก็วังเวงพออยู่แล้ว
พี่ มีใครมาหน้าบ้านหรือเปล่านะ
ไม่รู้สิมึงก็ไปดูเนี่ยกระสอบก็อยู่ข้างในเนี่ย
ฉันไปดูนะ
เอาได้มึงไปดูให้ให้ควรไปดูก็ได้มึงอยู่กับกู
เออสมควร
จ๋าพี่
ไปดูซิใครมาน่ะ
ได้จ้า
เผื่อจะเป็นแขกเหลือถ้าเป็นแขกเหลือก็เชิญเขาเข้ามาเลยนะควรนะ
สมควรมึงมีแรงไหมเนี่ย มึงไปดูซิ
อย่าว่าควรจ้ะ
นี่ ป้าจ๊ะ มานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะจ๊ะทำไมไม่เข้าไปนั่งข้างในล่ะ เออ เชิญจ้ะป้า อีกครั้ง นี่มึงกลับมาทำไมเนี่ย มึงจะกลับมาแย่งพี่ขุนของกูใช่ไหม อีกคนเนรคุณ มึงลืมแม่มึงได้ยังไง มึงไม่ต้องเลย ฉันไม่อยากต้อนรับแล้วพี่ไปต้อนรับเองเลย
สมควร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นิวให้มึงไปรับแขก
ทำไม
มึงว่าแขกทำไมเนี่ยฮะ
เออ
ไม่รู้ว่าพี่ไปดูเอาเองเลย
ไปเลย เนี่ย
ไปกุนกิดอะไรละควรเอ้ย
เนี่ยเห็นไหม ให้มันไปรับมันก็ชอบอย่างเงี้ย บอกแล้วไง ตักเตือนหน่อยสิมึงอะ
กูก็อยากตักเตือนแต่มันไม่ฟังกูสิ
เออให้ไปรับแขกไปไล่แขกอยู่นั่นแหละมึงอะ
นั่งเฉยๆควรนั่งเฉยๆใจเย็นๆไว้ลูก
เออ มึงก็เชิญเขาขึ้นบ้านก็จบแล้ว มึงก็ น้ำค้าง
เอาทิพหายแล้ว
น้ำค้าง
เอา
และแล้วไอ้ขุนจำน้ำค้างได้ ติดตามต่อต่อไปครับยิ่งดึกยิ่งสนุก
พี่คุณ
ลิเกมีเกตอาจารย์เดชอยุธยา
ค้างกลับมาวันนี้ค้างมาขอโทษพี่
น้ำค้าง
ค้างผิดไปแล้วพี่ ค้างไม่เห็นในความรักของพี่ วันนี้ฉันมา ฉันจะมากราบเท้าขอโทษแม่
น้ำค้าง
อย่าเพิ่งกราบกันเลยชิบหายมึงดูยายคอยด้วยนะสงสัยตายไม่สนิท เอาแม่งซะให้สนิทไป
น้ำค้าง
จ๋า
ทำไมเจ้าเป็นแบบนี้ ทำไมแต่งตัวแบบนี้ แล้วที่เคยแต่งที่สวยงามเล่า ชุดเจ้าไปไหน แหวนที่เคยใส่ไปไหนหมดแล้วน้ำค้าง
ค้างไม่เหลืออะไรแล้วพี่ขุน
เดี๋ยวถ้าลุกขึ้นมาอีกกู
น้ำค้าง
จ๋า
จะยิงซะให้ไส้แตกเลย
ถึงน้ำค้างไม่เหลืออะไร แต่น้ำค้างก็เหลือไอ้ขุนคนนี้ น้ำค้างกลับบ้านมา
ฉันจะมาหาแม่ แม่ฉันอยู่ที่ไหนพี่ขุน ฉันจะมากราบเท้าแม่
น้ำค้าง น้ำค้างกลับมาสายเกินไปซะแล้ว ตอนนี้แม่น้ำค้าง
พี่หมายความว่าไงอะ
แม่คอย แม่คอยตายซะแล้วน้ำค้าง
ไม่จริงพี่ขุนโกหก แม่
ค้าง
น้ำค้าง
คุณ
พี่ค้าง
ไปรับเขาทำไมมึงจะไปยุ่งกับเขาสิ
พี่ขุน
น้ำค้าง
ควรอยู่ห่างๆ
จ้ะพี่
อีค้าง อีคือกูนึกว่าใคร มึงไป ให้ไกล แม่กู
แม่จ๋า
อีค้างเหี้ย
อย่า
ไอ้คุณ
อย่า
มึงอย่าไปยุ่งกับมัน
อย่าทำอะไรน้ำค้างเลยนะ
พี่ขุน
ฉันขอร้องพี่ค้าง
มึงเห็นมึงเห็นแม่ไหม ไอ้ขุนมึงอย่าไปยุ่งกับมัน
แม่
ฉันขอร้อง
สมควรมาดูไว้เลย
แม่จ๋า
คนอย่าไปยุ่งกับเขาห่างๆไว้
แกอยู่เฉย
เอากูผิดอีก
อีขา อีคือกูนึกว่าใคร มึงไป ให้ไกล แม่กู
น้ำค้าง
มึงกลับ บ้านมามึงกลับมาหา มึงกลับบ้านมา มึงมาหาดักหนู แล้วรถแกงฮัลมึงอยู่ฮัลอีตรงไหน ไม่มี ซอยใส่เส้นใหญ่นอทโซ ไหนซอยมึงอะ
ไม่มีแล้วพี่
พี่ครับฉันขอเถอะนะ
ฉันไม่รัก
ไม่มีซอยใส่ เส้นใหญ่นอทโซ ไม่มี วอลโวมีนอกแวน มันรังน้ำตา มาขับรถอีแตน นี่มึงมีการเล่นมาเมื่อไหร่
พี่ฉันขอร้อง ฉันขอร้องนะ
โมโหร้ายซะด้วย
อย่าทำอะไรน้ำค้างเลยนะพี่ ฉันขอร้อง
มึงหิวกระเป๋า ตามเข้าไป กลับมามึงก็สายถุงปุ๋ยเนี่ยมึงดูดิมึง มึงเคยขากทางว่าขากทุย ใส่หน้าหนุ่มทุยลอยไทย จดหมายน้อมมาบ้างสตังสักบาท มึงยัง ตัดขาดแม่คอ แม่ป่วยมึงไม่ให้ ยาทันใจสักหอแม่ป่วยแม่ขอ มึงไม่ให้ ว่าเช้าบ่อโพ เขาต้องนั่งต้องแล นี่มึงเลิกตอแหล เมื่อไหร่
ฉันขอร้องนะฉันขอร้องอย่าทำอะไรน้ำค้างเลย
คนมึงอย่าไปยุ่งกับมัน
น้ำค้าง
คุณอย่าไปยุ่งกับเขา นี่ก็นอนเฉยเลยพวกเขาจะตีกันตายอยู่แล้ว
สิบนิ้ว ก้มกราบพี่ ก่อน
มึงกราบเหรอมึงกราบไอ้กัน
พี่ ฉันขอ
นี่มึงดูดิ
ฉันขอนะพี่ อย่าทำอะไรน้ำค้างเลย
ไอ้ขุนมึงจะเจ้าอีกเหรอคนอย่างนี้
อย่าทำอะไรน้ำค้างเลยนะพี่
สิบนิ้วก้มกราบพี่ ก่อนอย่าใจร้อน รังเกียจ อย่าด่าเสียด เลยส่ง
มึงไม่ต้อง
พี่ น้องได้ลง ทะเล
มึงเห็นมึงเห็นแม่ไหม
นักปราชญ์นะพี่ ยังรู้จักพลังสีเท้า ก็ยังรู้พ ด
แม่ตายเพราะมึง
ขอเพียงให้พี่ ไม่ตัดขาดที่น้องได้พลาดพาภัย พี่ไม่เมตตา จะด่าหรือเตะขอเพียงให้พี่ อภัย
อภัยไรค้าง
ฉันขอร้องอย่าทำอะไรน้ำค้างเลย
ไอ้กู มึงอย่าไปยุ่งกับมัน
อย่าทำอะไรน้ำค้างเลย
เอาจะให้ตายไป ควรไม่ต้องไปยุ่งกับเขาอยู่เฉย
นี่พี่อย่าพึ่ง ขู่คมฟังผมไอ้คุณ ได้โปรดให้อภัยแม่คุณน้ำค้าง
ไอ้คุณ มึงอะไรของมึงเนี่ย มึงยังรักมันอีกอะ
ถึงใคร ไม่อีสันเชื่อสวรรค์เขาสร้าง อยากได้ลอยช่างแก้มใส ถึงน้ำค้าง เกิดลาขี้ข้าวยกให้ไอ้คุณ หรือก็เอา ไม่อา
ไอ้คุณ
ย
มึงอะไรของมึงเนี่ย คนอย่างนี้มึงจะยาวกันเหรอ
เห็นภาพเลวไหลหัวใจตะเลิดอกแทบระเบิดดังบ้ง
เอาเอา
ไป ไปไหน ไปไหน ไปก็ตายแล้วเนี่ย ลุกมาได้ยังไงแล้วก็ตายแล้ว โอ้ยแกนี่เนาะ
สมควรเอามัน
เห็นภาพเลวไหลหัวใจตะเลิดอกแทบระเบิดดังบึ้ม
อะไรของมึงเนี่ย
ปั้งเบาๆปั้งเบาๆ
อีค้างเด็กซ่าน้ำตาซึมมึงทำเป็นลืมเลวไหล
ฮะ อะไรของมึงเนี่ย
ไม่เอาสมควรไม่เป็นคู่
อะไรของมึง
หลอกให้ขายลูกหมูทำไม
อะไรของมึงเนี่ยสมควรฮะ
อย่าทำควรเจ้า อย่าทำควร ควรอยู่เฉยๆเจ้า
เก็บศพ แม่กู สู่เชิงก็ตะกอน
ไม่เค
หามึงฟัง
ย
กู ก่อนก่อนมึง จะกราบมึงจะกราบใช่ไหม
จ้า
มึงจะกราบใช่ไหมอีกาง
พี่
พี่ฉันขอร้องนะ
ไม่กลับศพแม่
ไม่ต้องกราบแล้วกูเก็บแล้ว
นะพี่นะ อย่าเพิ่งเก็บแม่ฉันให้ฉันกลับแม่ก่อน ไม่กลับ พี่อย่าใจร้ายสิ
เก็บศพแม่กู สู่เชิงตะกอนมึงฟัง กูก่อน ก่อนมึงจะกราบ หากมึงกราบ นกก็ได้ไอ้ชิบหายได้อะไรของแม่มึง
ก็ไม่มีใครช่วยกูจิบหายเก็บศพนี่
ไปเลยมึงเก็บศพแม่กูก่อน
อย่าคอยแกนี่ยัดหาอะไรเข้าไปวะเนี่ย
ผมขอร้องนะพี่คาม
ไอ้คุณ
อย่าทำอะไรน้ำค้างเลย
เรื่องนี้กูให้อภัยไม่ได้ มึงดูแม่กู แม่กูต้องตายเพราะมัน
แต่น้ำค้างไม่ได้ตั้งใจเชื่อผมเถอะ
ฉันผิดไปแล้วพี่ นะพี่นะ
เก็บศพแม่กู
แม่มา
สู่เชิงตะกอนแล้วมึงฟังกูก่อนก่อนมึงจะกราบ แล้วมึงกราบก็ได้ แต่มึงต้องตายต้องดับ
พี่ครับ
เดี๋ยวกู ก็จะตัดตักสาย หาไปเถิดและอีกครั้ง หาไปเถิดก็อีกครั้ง ฮาลีคางคก
พี่ฉันขอร้องอย่าทำอะไรน้ำค้างเลย อย่าทำอะไรน้ำค้างนะ
ไปรงก่อนนรกเธอที่ข้างตะวันทุกชั้น ก็ไม่มีที่วาง มึงไป มีหวัง ที่จะไหว มึงไม่ได้ไหววันนี้
พี่ขอ ขอไหว้แม่หน่อยนะพี่นะ
เอาอย่างนี้อีกครั้งกูให้โอกาสมึง กูให้โอกาสมึง นุ่นท่านผู้ชม เขาอยู่รอดูมึงอย่าเลิก มึงไปอ้อนวอนเขา ถ้าเขาตบมือมึงให้มึงเดี๋ยวกูจะให้มึงกราบแม่ ไปเลย
แม่จ๋า ตบมือให้ของหน่อยของจะได้ไปกราบแม่นะขอเสียงปรบมือหน่อยนะจ๊ะ
ถ้าไม่มีใครตบมือกูฆ่ามึงเดี๋ยวนี้
เขาตบแล้วพี่ขอ
อ่าแล้วแกก็ดูลิเก แกก็ตบมือให้มันแกไม่เกลียดมันไง ฮะ แล้วแกก็ไม่หลับไม่นอนมานั่งทนดูลิเก อีกครั้ง มึงเขาตบมือให้มึงยัง
ตบแล้ว ตบแล้วพี
ตบแล้วใช่ไหม
่
ฉันขอร้องนะพี่
อีกครั้งกราบจบ ครบสามครั้งเรามีวางและอีกครั้งคอขาด ว่าเรือใสใส มันต้องลายต้องสาด ปะวัดจารึ หรมึงไว้ อาจารย์เดชโยกดาบขึ้น ไม้ฟันคอ
เลิกฮะเล่นต่อ ค้างตาย
ขอบคุณครับ